กศน.ตำบลเชิงชุม ขอนำเสนอข้อมูล กศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมี่ยม ประจำปีงบประมาณ 2564
ด้านที่ 1 Good Teacher ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ กศน.ตำบลเชิงชุม มีบุคลากรปฏิบัติงานในพื้นที่ตำบลเชิงชุม 2 คน 1. นางพัชราภาผ่านสุวรรณ หัวหน้ากศน.ตำบลเชิงชุม 2. นายวรชัยสุวรรณชัยรบ ครูกศน.ตำบล โดยบุคลากรกศน.ตำบลเชิงชุม มีกระบวนการ ทักษะ เทคนิค ในการจัดการเรียนการสอนที่ครอบคลุมและเข้าถึงความต้องการของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและชัดเจน มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ใช้ระบบออนไลน์ที่หลากหลาย ทันสมัย และน่าสนใจ สามารถเข้าถึงความต้องการของผู้รับบริการ ผู้เรียนอย่างครอบคลุม ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา โควิด-19 หรือสื่อการเรียนการสอนที่มีความหลากหลาย ทันสมัย และน่าสนใจ ด้านที่ 2 Good Place Best Check In สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจ และเอื้อต่อการเรียนรู้ กศน.ตำบลเชิงชุม มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ภายใน ภายนอก ที่สะอาดตา ปลอดภัย มีชีวิตชีวา มีการจัดนิทรรศการที่แสดงข้อมูลสารสนเทศ กิจกรรมการเรียนรู้ในมุมต่างๆ พร้อมมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลาย ทันสมัย ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ พร้อมให้บริการสำหรับผู้เข้าใช้บริการ ด้านที่ 3 Good Activity กศน.ตำบลเชิงชุม มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย ที่มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ โดยมีการออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของชุมชน และความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย อย่างครอบคลุมและเป็นระบบ มีการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียน ผู้รับบริการในแต่ละกิจกรรมแต่ละพื้นที่ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ใช้ระบบออนไลน์ สื่อ เทคโนโลยีนำมาใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย เช่น ห้องเรียนออนไลน์ เรื่องพลเมืองดิจิทัลในศตวรรษที่ 21 ห้องเรียนออนไลน์ เรื่องเรียนรู้รับมือสู้ภัยโควิด -19 พร้อมรับเกียรติบัตรออนไลน์ ห้องเรียน Google Classroom การทำหนังสือ e-book การทำ QR Code การจัดทำสื่อออนไลน์ QR Code YouTube หลักสูตรการสอนทำรองเท้าจากเส้นด้าย Kahoot Quiz มาใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ ด้านที่ 4 Good Partnership กศน.ตำบลเชิงชุม มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ อาทิเช่น องค์การบริหารส่วนตำบลเชิงชุม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาขาม โรงเรียนบ้านเชิงชุม โรงเรียนบ้านถ่อน กลุ่มทอผ้าย้อมคราม ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลเชิงชุม ร่วมวางแผนและร่วมจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต และมีอาสาสมัครกศน.ตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ที่ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ได้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ ด้านที่ 5 Good Innovation กศน.ตำบลเชิงชุม มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำไปใช้ได้จริง โดยมีการนำเทคโนโลยีหรือนวัตกรรม มาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ในการจัดการเรียนรู้ของกศน.ตำบลเชิงชุม ที่ใช้สื่อเทคโนโลยี ระบบออนไลน์นำมาใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย ที่เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียน ผู้รับบริการ ในแต่ละกิจกรรม แต่ละพื้นที่